ปีการผลิต 2564/65 ต้นทุนชาวไร่อ้อยสูงเท่าตัว ราคาอ้อยไม่จูงใจ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโซนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาวิเคราะห์สถานการณ์นะครับต้นทุนการผลิตของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ทำไร่อ้อยมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลใหม่หรือตั้งแต่ เดือนตุลาคมปี 2563 นะครับซึ่งเป็นการปลูกอ้อยความแล้งที่ผ่านมานะครับและ การผลิตอ้อยในฤดูกาลใหม่ ในช่วงที่หลังจากปิดหีบนะครับมาก็ เป็นต้นทุนการผลิตนั้นจะสูงมากน้อยเพียงใดนะครับกับราคาที่ทางการทำประชาพิจารณ์ได้ผ่านพ้นไปนะครับที่ทางการทำประชาพิจารณ์นั้น ลงอยู่ที่นะครับ 1,070 บาทนะครับก็เสนอคณะกรรมการ อ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือกอน.เมื่อกอน.ประชุมเมื่อวันที่ 17 นะครับ 17 พฤศจิกายน 2564 นะครับแต่ก็ขาด ตัวแทนจากชาวไร่ที่เข้าประชุมนะครับก็มีตัวแทนจากโรงงานนะครับตัวแทนจากภาครัฐนะครับจาก กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับจากสอน.นะครับที่เข้าประชุมดังนั้นประธานในที่ประชุมจึงเลื่อนวาระการประชุม จึงไม่มีการลงมตินะครับกับราคาอ้อย 1,070 บาทนั้นก็ยังไม่มีการลงมตินะครับแต่ทางโรงงานน้ำตาลก็จะเดินหน้าเปิดหีบในช่วงประมาณวันที่ 7 ธันวาคม 2564 นะครับ ซึ่ง จะสำรองจ่ายนะครับในอัตรา 1,070 บาทนะครับซึ่งราคาที่ชาวไร่ขอไปนั้นอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับก็ถูกตัดจากตัวแทนของโรงงานก็ตัดนะครับตัวแทนจากภาครัฐก็ตัดในส่วนของตัวแทนจากชาวไร่ที่ขอไปนะครับก็เหลือ 1,070 บาทนะครับดังนั้นตัวแทนชาวไร่จึงไม่ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ บริหารอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือกอน.นะครับ ซึ่งไม่เป็นไปตามที่ชาวไร่คาดหวังกับราคาอ้อย ซึ่งราคา ปัจจัยการผลิต ของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ปรับเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ในฤดูการผลิตปี 2564/65 นะครับซึ่งราคาปุ๋ยนั้นก็ปรับเพิ่มขึ้น 23% เมื่อเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมานะครับซึ่งปรับเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับสูงเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับหรืออาจจะเป็น2เท่ากับราคาปุ๋ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่น ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยไนโตรเจนนะครับที่ กระสอบละ500 บาทนะครับในปีที่ผ่านมาในปีนี้นั้นก็ปรับเพิ่มขึ้นถึง 1,000 ถึง 1,100 บาทเลยทีเดียวนะครับต่อสอบ ก็ถือว่าต้นทุนการผลิตของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับราคา น้ำมันนะครับ ก็ปรับเพิ่มขึ้น อีกด้วยนะครับปรับเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับราคาน้ำมันในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์นะครับอินซูลินต่างๆนะครับหรือว่าน้ำมันดีเซลนะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยทีเดียวสำหรับในปีนี้ต้นทุนการผลิตอ้อยต่อไร่มีค่าปุ๋ยประมาณ 15% นะครับของต้นทุนต่อไร่ของพี่น้องชาวไร่อ้อยขณะที่ค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวและการขนส่งอยู่ที่ประมาณ20%ของต้นทุนต่อไร่ทั้งหมดที่ จากปีที่ผ่านมานะครับซึ่งราคา 1,100 ที่ชาวไร่ขอนั้นก็ถือว่าไม่มากไม่มายนะครับไม่มากอะไรมากนักนะครับก็น่าจะหยวนๆกันได้นะครับแต่ทางฝ่ายตัวแทนโรงงานและตัวแทนภาครัฐก็ตัดหั่นลงนะครับให้เหลือ 1,070 บาทนะครับ จากราคาต้นทุนที่เพิ่มเป็นเงาตามตัวนะครับการลงทุนที่น่าจะขาดทุนของพี่น้องชาวไร่อ้อยแม้ว่าราคาอ้อยจะอยู่ที่ 1,070 บาทนะครับแต่ต้นทุนการผลิตของพี่น้องชาวไร่อ้อยก็มากเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นเองนะครับอาจจะขาดทุนย่อยยับสำหรับราคาอ้อยที่ไม่จูงใจนี้นะครับ